อ้าว สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับโทนี่นะครับกับพ่อลูกพายัพ น้องสวัสดี วันนี้เรามาไกลนะครับมากินกันถึงภูเก็ตนะครับที่ร้าน ยากินิกุนะครับ3 กอง 999นะครับ วันนี้นำเสนอตัวเมนูนะครับ ที่ต้องเล่นก็คือตัวซาซิมินะครับ วันนี้มาคุโระสดๆนะครับจากทะเลญี่ปุ่นอ่ะลุยกันเลย วาซาบิเน้นๆนะครับ ลุยกัน มีเนื้อวากิว A4 ด้วยนะครับ อย่างเด็ดนะครับ อย่าลืมนะครับว่างเว้นกันมาก็แวะกันมานะครับที่ร้านยากินิกุ บอกว่าเด็ดนะครับ เมนู สดมาก วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย